พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ Human Rights Awards สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมซึ่งปีนี้มีองค์กรภาครัฐรัฐวิสาหกิจธุรกิจและภาคประชาสังคมที่ยึดหลักสิทธิมนุษยชนเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติงานรวมรับรางวัลทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด องค์กร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ในฐานะองค์กรรัฐวิสาหกิจที่ผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนครบถ้วนตามขั้นตอนต่างๆและสามารถคว้ารางวัลประเภทองค์กรรัฐวิสาหกิจระดับดีในปีนี้มีนายมนชัยดานุโพบริบูรณ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในฐานะตัวแทน PEA ขึ้นรับเกียรติบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สำหรับรางวัลประเภทองค์กรรัฐวิสาหกิจระดับดีสะท้อนให้เห็นว่า PEA ตระหนักถึงความสำคัญและการเคารพต่อสิทธิมนุษยชนเป็นคุณธรรมพื้นฐานของการทำงานและการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยปฏิบัติต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยความเสมอภาคและเป็นธรรมเคารพในสิทธิแรงงานและสิทธิมนุษยชนมุ่งขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุวิสัยทัศน์ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนภายใต้การบริหารงานที่ยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างเคร่งครัด